สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะ Toyota ไมตี้ X นะคะ คันนี้ปี 95 นะคะ ราคา 58,000 บาทค่ะทุกท่าน เน้นตามสภาพนะคะ รถอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ไปตามสภาพตามราคากันค่ะ แต่ก็ยังใช้งานกันได้นะคะ จะเข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกอะไรก็ยังใช้กันได้ปกตินะคะ พวงมาลัย power ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นเล่มครบคัทซีสวย ไม่ผุไม่ดามค่ะ เครื่องยังดีนะคะ ประหยัดด้วยทนทานด้วยนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลยางดีดอกเต็มเพลงมีฟังนะคะ สีสันตามรูป ท่านใดที่มองหาไปใช้กันอยู่นะคะ สามารถเข้าไปทดลองขับกันได้ค่ะ คันนี้อยู่แถวอำเภอจอมทองนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ Toyota ไมตี้เอ็กซ์ ปี 95 นะคะ 58,000 บาท คันหน้าเดิมๆค่ะ สนใจโทรคุยโทรนัดเข้าชมตัวรถด้วยตนเองนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ